ให้อ่านว่า ลอ อัว ลัว ตา ลัว ชาลี ตา ลัว ลอ อัว ลัว ลอ อัว ลัว ตา ลัว ตา ลัว แกทำนา ตา ลัว แกทำนา ในภูเขา ในภูเขา ผอ อัว ผัว ผอ อัว ผัว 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 ตาลัว ตีวัว ผัว ผัว ตาลัว ตีวัว ผัว ผัว ผอเอียเพีย ผอเอียเพีย เพีย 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 ตาลัว ตีวัว เพีย เพีย ตาลัว ตีวัว เพีย เพีย ชาลีมาดูวัวเกเร ชาลีมาดูวัวเกเร ตาลัว ตีวัว ตาลัว ตีวัว ตาลัว แกพอใจ ตาลัว แกพอใจ วัวแกไถนาดี วัวแกไถนาดี